รางวัลบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2563 โครงการสี่หมอชายแดนตาก โครงการภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างโรงพยาบาลอุ้มผาง โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลท่าสองยาง และโรงพยาบาลพบพระ ให้บริการสาธารณสุขแก่คนทุกคนในพื้นที่ โดยเฉพาะสิทธิในสุขภาวะของคนชายแดนเปราะบาง ภายใต้หลักการ Health for All ซึ่งจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังในเรื่องการรักษาพยาบาล ทั้งเชิงป้องกันและเยียวยา รวมทั้งทำงานปกป้องและงานคุ้มครองคนในพื้นที่มิให้ประสบปัญหาความไร้รัฐ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับโครงการสี่หมอชายแดนตากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์แหววซึ่งผลักดันนะครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในงานครั้งนี้รวมถึงมูลนิธิฮันไซเดลกรมการปกครองแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขที่ทำให้เราได้อยู่ในพื้นที่นี้และได้เจอความทุกข์ของชาวบ้านนะครับแล้วก็ในพื้นที่ของเราใน4อำเภอชายแดนของจังหวัดตากเนี่ยก็จะเจอคนที่ไม่มีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงเรื่องไร้รัฐไร้สัญชาตินะครับซึ่งทางเราทั้ง4โรงพยาบาลก็ร่วมกันผลักดันเพื่อให้เกิดการ สำรวจนะครับรวมถึงเรื่องการทำโครงการห้องคลอดปลอดเด็กไร้รัฐไร้หลักประกันสุขภาพ เพื่อที่ให้ชาวบ้านเองได้เข้าถึงหลักประกันสุขภาพ เข้าถึงเรื่องการสิทธิในการรักษาพยาบาลนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ เราเห็นความเป็นคนในสิ่งที่เราเรียนมาในความเป็นแพทย์เนี่ยเราก็ได้เห็นความเป็นคนและความเป็นมนุษย์ของทุกๆคนที่อยู่ในชายแดน ซึ่ง ชีวิตเขาค่อนข้างยากลำบากครับโดยเฉพาะคนที่ บางทีเขามีเรื่องหลักประกันแต่ว่าการเดินทางเข้ามาค่อนข้างยากลำบากการที่ส่งเสริมให้เขามีหลักประกันเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลรวมทั้งการเรื่องส่งเสริมสุขภาพนะเพราะเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถแบ่งแยกได้ โดยเฉพาะในชุมชนเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งได้รับการรักษาคนหนึ่งไม่ได้รับการรักษาโดยเฉพาะเรื่องโรคติดต่อเนี่ยนะครับ มันสามารถแพร่กระจายไปได้ถ้าทุกคนได้รับการดูแลเท่าเทียมกันเนี่ยมันก็จะลดเรื่องการแพร่ระบาดของโรค สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึง หลายๆโรงพยาบาลที่ยังอาจจะตกหล่นเรื่องการจดทะเบียนคนเกิดครบขั้นตอนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยถ้าสามารถผลักดันให้เป็นนโยบายรวมถึงคนยากไร้คนเปราะบางต่างๆในชายแดนเนี่ย และในประเทศเองถ้าสามารถผลักดันให้เขาได้มีหลักประกันรวมถึงมีสิทธิในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขรวมถึงบริการต่างๆของรัฐก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นครับทำให้ประเทศไทยน่าอยู่แล้วก็เป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องจากนานาชาติครับ